สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับน้องหนิงนะคะ
ครับสวัสดี
แล้วก็คนไข้ที่เป็นจะมาเป็นวิทยาทานให้เรา อันนี้เป็นลูกสาวของคุณหมออุเสนเนื่องจากว่าคุณหมออุเสนตอนนี้นะคะไม่สบายแล้วก็เราก็มีคิวที่หนาแน่นอยู่จนถึงเดือนมกราคมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยการ นี้นะคะผมขออนุญาตใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์ในการที่จะแจ้งทุกท่านให้ทราบในการท่านใดที่จองคิวได้แล้วในเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เกรงว่าการรักษาจะเป็นอย่างไร เพราะว่าทุกท่านเนี่ยรอคิวมานานมากเลย แต่ตอนนี้ด้วยสภาวะอาการของคุณหมอเองนะคะ ไม่สู้ดีนัก เราจึงให้ทีม ลูกศิษย์นะคะ รุ่นพี่รุ่นน้องและนักเรียนรุ่นปัจจุบัน แล้วก็ลูกชายและลูกสาวคุณหมออุเซนนะคะ มาทำการรักษาคนไข้ ซึ่งเป็นศาสตร์เดียวกันกับที่ คุณหมอได้ใช้รักษาผู้ป่วยนะคะมากว่า 40 ปี เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์เส้นเลือดสมองแตก ซึ่งแตกมาแล้วกว่า 5 ปี มีอาการไหล่ติดแล้วก็ปวดมากนะคะ ซึ่งการรักษาเนี่ยจะรักษาโดยน้องหนิง ซึ่งเป็นลูกสาวคุณหมออุเสนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนไข้ สวัสดีค่ะ คนไข้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ คนไข้มีอาการอย่างไรบ้างคะก่อนมารักษา
มารักษาที่แรกเป็นซีกซ้าย
ซีกซ้ายก็คือซีกนี้ที่น้องหนิงจับอยู่นี่นะคะ
ซีกซ้าย ครับครับ
ค่ะ
มันยกไม่ขึ้นและปัดกวาดไม่ได้
ค่ะ
ได้ มาหาคุณหมอ
น้องหนิง
ดงหนิง
คุณหมอไม่อยู่
ครับ
ลูกสาวเลยรักษาแทน
ก็ มารักษาแขนก็รู้สึกว่า 80% หรือ 90% ประมาณไหน
ที่ดีขึ้น
ดีขึ้นครับผม
เหลือ 10% ที่ยังติดอยู่
ครับ
เดี๋ยวคนไข้ขอความกรุณาลุกขึ้นได้ไหมคะลุกไหวไหม
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวขอให้ยกแขนให้ดูก่อนนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวบ้องจะขยับกล้องไปให้ทุกท่านเนี่ยได้ดู ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ ในการยกแขนของคนไข้โอเค ก่อนหน้าที่มาเนี่ยคนไข้ไหล่ซ้ายติด เพราะว่ามีอาการเส้นเลือดสมองแตกข้างขวา แล้วคือเนื่องกับการบังคับนะคะของ ซีกซ้ายทั้งหมดนะคะ เส้นสมองเราจะไขว้กันแบบนี้ เวลาที่เราแตกข้างไหนเราจะยกและใช้การไม่ได้ข้างนั้น ตอนนี้คราวนี้คนไข้เนี่ยนะคะ มีปัญหาคือแตกข้างขวา แล้วยกซ้ายไม่ได้
ครับผม ครับ
โอเค ก่อนหน้าที่จะมารักษานะคะกับน้องหนิงคนไข้ยกแขนได้เท่าไหร่คะ
ยกขึ้นได้นิดเดียว
แค่นี้
ไม่ ยกขึ้นนิดเดียวแต่มาหาหนุ่งหนิงเ
อันนี้ก็คือ ค่ะ ตอนนี้ก่อนมานี่ปวดไหม
ขามาบีบ ปวด
ปวด ตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังรักษาโดยน้องหนิง
ดีขึ้นครับผม
90% เลย
ครับ
แล้วเรายกโชนให้ดู
พูดตรงๆเลย
ยกหน่อยโอ้โห
ดีครับผม ดีครับ
ปกติยกไม่ได้เท่านี้นะคะ
ครับ
โอ้โห
เจ็บ เจ็บปวดแต่นี่ดีขึ้น
ตอนนี้ไม่ปวดในการยกแล้ว
ครับโอเค
โอ้โหเนี่ยนะคะซึ่งบอกว่าในสิ่งที่ศาสตร์ที่คุณหมอถ่ายทอดเป็นตำราโบราณเนี่ยยังคงอยู่กับลูกสาวนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหนิงเองหรือน้องมาริเองเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านเนี่ยนะคะที่มีคิวอยู่แล้วก็จองคิวมานานร่วมปีเนี่ยให้คลายกังวลได้เลยว่าจะรักษาหายหรือไม่แล้วก็อาการจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะน้องหนิงเองเนี่ยก็รักษาแทนคุณพ่อมาสักระยะแล้วที่
ถูกต้องนะครับผม
ใช่ค่ะ
ภาคใต้เพราะว่าเนื่องจากคุณหมอเนี่ยต้องบินมากรุงเทพนะคะทุกเดือนประมาณร่วมปีแล้วเนาะน้องหนิงก็รักษาที่ใต้แล้วก็ยังมีน้องมารีอีกคนนึงนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไลฟ์สดน้องหนิงซะก่อนให้แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะรักษาคนไข้เคสนี้น้องหนิงทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะหนู
ไม่ต้องเขินน้องหนิงรักษายังไงบ้างจากที่คุณพ่อสอนไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านดูด้วยกัน
หนู เส้นเอ็นมันติดอ่ะพี่บอม
นะคะ ค่ะ
ไหลตอกเส้นติดแล้วก็เส้นแข็งมากเลยนานแล้วเขาเป็น5 ปี5 ปีกว่า
ค่ะแล้วน้องหนิงจับเจออะไรบ้างตอนแรก
ๆจะเจอเส้นค่ะ
เส้นของไหล่นี่คือแข็งมาก
ใช่ค่ะ
เป็นแนวของกระดุมไหล่แล้วก็เป็นแนวของเส้นหน้าแขน
แข็งเป็นก้อนเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นก้อนใหญ่มากเลยค่ะเป็นเส้นก้อนใหญ่มันจะติดอยู่ก้อนเนี้ยทำให้มือแบบว่าชาแล้วก็ไม่มีแรงใช่ค่ะ
ยกไม่ได้ เพราะว่าเส้นเอ็นเข้าไปรั้งแนวกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในกรณีตรงนี้นะคะพอเส้นเอ็นไปรั้งแนวกล้ามเนื้อหน้าที่ของน้องหนิงนะคะในศาสตร์ของที่รับการถ่ายทอดจากคุณหมอเสนที่สอนกันส่วนใหญ่แล้วให้นักเรียนถ่ายทอดคือเราจะต้องทำเส้นหลักให้แตก
ใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่ประชาปลายมือจะมารักษาที่ปลายมือแต่จริงๆแล้วนะคะการรักษาศาสตร์คุณหมอเป็นตรงไหนเราต้องไปที่ต้นเหตุนะคะเหมือนการฟื้นฟูอวัยวะหลักภายในร่างกายเช่นกัน
ค่ะ
เวลาที่บางคนเนี่ยเลือดน้อย เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอปวดหัวไมเกรนเนี่ยบางคนจะไปแก้ที่สมอง
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือจะต้องแก้ที่ต้นเหตุก็คือม้ามนะคะพิการอยู่ผลิตเลือดไม่พอแล้วก็ให้ต้องให้ทานยาเลือดน้อยเพื่อแก้การปวดหัวไมเกรนเพราะว่าไมเกรนเนี่ยเกิดจากเลือดไปเลี้ยงประสาทเซลล์ประสาทไม่พอ
ค่ะ
แค่นี้เช่นกันนะคะของน้องหนิงที่ทำเนี่ยคือน้องหนิงพบเจอว่าต้นเหตุอยู่ตรงนี้นะคะกระดุมไหล่นะคะแล้วก็ตรงหัวไหล่แล้วก็เส้นเอ็นไหล่อยู่ตรงแนวตรงนี้นะคะ
เคสนี้กัน ค่ะ ใช่ค่ะเป็นก้อนอยู่ค่ะ
เป็นก้อนอยู่แล้วก็ไปรั้งแนวกล้ามเนื้อทำให้ยกไม่ได้และปวดมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาก้อนนี้ต้องแบบว่านวดให้แตกเลยค่ะ
ค่ะตีให้แตกตามศาสตร์คุณหมอที่คุณหมอเคยพูดบ่อยๆว่าเราต้องตีเส้นนี้ให้แตก
เอ้ยใช่ค่ะที่ ใช่ค่ะ
หลังจากตีให้แตกแล้วตอนนี้ก็น้องหนิงมาตรงแนวไหนต่อคะ
เนี่ยไล่ไปที่ศอกแล้วก็ลงปลายมือเลยค่ะ
ก็คือเป็นตามสูตรเลยนะคะเวลาที่คุณหมอรักษาไปที่ต้นเหตุก่อนแล้วก็คลายเส้นต่างๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนไข้ตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เบาเลย
โอเค โอเคเลยครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคนไข้มากที่เป็นวิทยาทานแล้วก็ขอบคุณน้องหนิงมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์น้องมาลิกบ้างเดี๋ยววันนี้เราไลฟ์น้องหนิงไปก่อนนะคะเดี๋ยวน้องมาลิกช่วงบ่ายเดี๋ยวเจอกัน
ติดตาม ครับผม